สวัสดีครับผมชื่อนายอรรถกรศรีสุข ซึ่งเป็นคนพื้นที่ หมู่ที่ 7 ตำบลทุ่งสงอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับสำหรับผมในกรณีผังเมืองรวมนครศรีธรรมราชในฉบับที่บังคับใช้อยู่ในปัจจุบัน ซึ่งพื้นที่ของผมเป็นพื้นที่สีม่วง ของอำเภอนาบอนความรู้สึกของผมใน เมื่อรู้สึกว่าผังเมืองบ้านตัวเองเป็นสีม่วงมันรู้สึกเหมือนว่า ประชาชนในพื้นที่ มันไม่ได้มีส่วนร่วมในการกำหนด พื้นที่ของผังเมืองดังกล่าวให้เป็นสีม่วง เพราะว่าความรู้สึกของผมในส่วนของการกำหนดพื้นที่ สีม่วงมันต้องกำหนดจากคนในพื้นที่เพื่อที่จะให้เหมาะสมกับ สภาพพื้นที่ในปัจจุบัน ซึ่ง ถ้าว่าการกำหนดผังเมือง ในปัจจุบันที่เกิดขึ้นจากคนในพื้นที่มันจะไม่ส่งผลกระทบต่อ อนาคตข้างหน้าก็คือปัญหาที่จะตามมา เพราะว่าการกำหนดผังเมืองถ้ามันสอดคล้องกับวิถีชีวิตของชาวบ้านผู้ที่อยู่อาศัยในละแวกนั้นมันก็ชาวบ้านก็ได้ผลประโยชน์จากผังเมืองไปด้วยครับ ในส่วนของผมคิดว่าการเปลี่ยนผังเมือง สีม่วงใน ปัจจุบันนี้ จะเป็นการเปลี่ยนไปเพื่อรองรับ นิคมอุตสาหกรรม เพราะว่าถ้ามองผังเมืองรวมของนครศรีธรรมราชอำเภอนาบอนคือ เกือบ 80% ของพื้นที่ จะเป็นสีม่วงเสียส่วนใหญ่ ซึ่งเป็นพื้นที่เดียวที่มีขนาด สีม่วง ใหญ่ที่สุดในจังหวัด ในการกำหนดพื้นที่ดังกล่าวผมมองว่า ต่อไปนาบอน โรงไฟฟ้าชีวมวลจะเป็นกรณีตัวอย่าง ที่จะสะท้อนหรือว่าที่จะต่อยอด ขยายเป็นนิคมอุตสาหกรรม ในส่วนของภาคใต้ตอนกลาง ซึ่ง ในพื้นที่ของอำเภอนาบอนซึ่งเป็นพื้นที่ซึ่งอยู่ใจกลางของจังหวัดนครศรีธรรมราช อยู่ตรงกลางฝั่งทะเลอ่าวไทยแล้วก็อันดามัน แล้วก็อยู่ใน จุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญคือมีการขนส่งทาง ถนน ขนส่งทางรางซึ่งต่อไปผมคิดว่า เดี๋ยวก็จะมีโครงการรถไฟรางคู่ตามมาในอนาคตครับ ถ้ามีการก่อสร้างโรงไฟฟ้าชีวมวลขนาด 50 เมกนี้คือมีความกังวลในเรื่องของน้ำ เนื่องจากในการใช้ ผลิตกระแสไฟฟ้าคือต้องใช้น้ำจำนวนมาก แล้วก็ในรายละเอียดของโครงการที่ว่าจะมีการดูดน้ำจากคลองสาธารณะคือคลองมินซึ่งเป็นคลองที่ไหลผ่านอำเภอนาบอน จะเห็นว่าคลองดังกล่าวคือประชาชนใช้ร่วมกัน การดูดน้ำดังกล่าวอาจจะกระทบต่อพื้นที่ทางการเกษตร โดยเฉพาะการเลี้ยงปลาในกระชัง การทำ ไร่พืชผลทางการเกษตร การปลูกผักสวนครัว การ ปาล์มน้ำมัน การปลูกยางพารา ซึ่งพื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่เกษตรเกือบทั้งหมด 100% ก็ว่าได้ และ อีกอย่างหนึ่งในการก่อสร้างโรงไฟฟ้าขนาด 50 เมกดังกล่าว เป็นการ ขุดสระซึ่ง ขนาดลึก 15 เมตร ในพื้นที่ 60 ไร่ ซึ่งต่อไปอาจจะ มีความเป็นไปได้ว่า ไม่แน่อาจจะมีการขยายใหญ่กว่านี้ หรือว่า มีการ เกิดภาวะน้ำเสด็จ ในพื้นที่ ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ราบลุ่ม ซึ่ง ประชาชนใช้ร่วมกันเมื่อครั้งแต่ก่อนครับ
การมีส่วนร่วมที่ชุมชนเอ้ยที่โรงงานได้ให้หมดเรานี่คือมีไหมคะ
ในกระบวนการมีส่วนร่วมจากกรณีตัวอย่างของโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับที่เกิดขึ้น คือผมมองว่าการมีส่วนร่วมดังกล่าว คือมันเป็นการมีส่วนร่วมเฉพาะกลุ่ม ซึ่งเจาะจงมาแล้ว เนื่องจาก กระบวนการโรงไฟฟ้าดังกล่าว มันไม่ถ้ามองในแง่ของประโยชน์ในพื้นที่แทบจะไม่มีประโยชน์ในพื้นที่เลย เนื่องจาก การมีส่วนร่วมดังกล่าว ที่ว่า เป็นการมีเฉพาะกลุ่มเฉพาะคนคือมันอาจจะมี ผลประโยชน์ตอบต่างตอบแทน ซึ่ง ในคนในระดับที่ว่า มีส่วนได้เสีย มีหน้าที่การงานในชุมชน มีความเป็นผู้นำในชุมชนที่จะ มีส่วนร่วมในตรงนั้นมากกว่าครับซึ่งชาวบ้านที่ว่ากรีดยางตัดยางไปวันๆ ส่วนร่วมน้อย